โอเคครับผมก็อ่านขอสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ครับคุณอยู่กับเกมของ Minecraft นะครับกับเนมอนครับผมที่มีชื่อว่า Sword Art Online part ที่ สิบสาม กันแล้วนะครับผมอ่ะโดยในคลิปนี้ครับเราจะมาทำการสู้กับบอสที่ชื่อว่าเอากราดนะครับหรือ Ur Ghast หรืออะไรสักอย่างก็ได้ครับผมจำชื่อไม่ได้ครับซึ่งเราน่าจะถึงอ่าใกล้ใกล้ถึงอ่าที่ boss fight แล้วนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยดีกว่าครับแล้วก็เรื่องชุดครับผมเรื่องชุดผมว่าชุดนี้มันก็พอโอเคนะครับผมก็ใช้ใช้ไปก่อนแล้วกันเนาะอ่าเพราะว่าขี้เกียจขี้เกียจจะไปสร้างชุดใหม่ครับผมเพราะว่าผมคิดว่าถ้าจบบอสนี้อาจจะมีชุด drop ให้ครับไม่แน่ครับผมไม่แน่ครับโอเคเดี๋ยวเราต่อไปด้านบนก่อนแล้วกันครับต่อมาต่อมาชึบชึบโอ้โหสูงมากไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้โอเคอ่าห้องบอสใกล้ถึงหรือยังเนี่ยผมว่าอุ้ยเดี๋ยวเกลียดไฟเกลียดกูเกลียดไฟ เกลียดไฟมากโห โคตรเกลียดไฟเลยเอ้ยเกือบโอเคอ่าห้องบอสเลยครับผมเรื่องการสู้กับบอสผมไม่ค่อยไม่ค่อยห่วงหรอกครับเพราะว่าบอสมันไม่ค่อยเก่งนี่ใช่ไหม ต้องใช้อะไรเป็นเครื่องเซ่นสังเวยเลยวะเนี่ยโอ๊ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ต้องใช้อะไรเป็นเครื่องเซ่นสังเวยวะครับ หรือว่าต้องเหยียบแล้ว อ่าเป็นทอสได้ป่ะนะทอสแล้วก็เหยียบ ชึบ ไม่ใช่ทอสเลยครับโอเคเดี๋ยวเราจะขอไปดูเอ้ยเดี๋ยวผมขอไปดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับไปเดี๋ยวนะ หรือว่าจะเป็นหัวไฮดราครับผมหัวไฮดรานี่เกี่ยวไหมหัวไฮดราแล้วก็เหยียบชึบ what the fuck อีเอ้ยเหยียบตกโอเคเดี๋ยวผมขอไปดูข้อมูลมาแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะขอมาดูตรงนี้ก่อนเผื่อจะเป็นตรงนี้ที่เฮ้ยยังไงเนี่ยมี spawn โอ้โอ้โหโอ้โหมึง spawn ต่อหน้ากูเลยโอ้โห โอ้แม่เจ้าโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องใช้ธนูครับผมบอสตัวนี้ครับโอเคโอเคโอเคเอาทำไมยิงไม่ได้ทำไมธนูกูยิงไม่ได้ล่ะ เอาลูกธนูหาย ชิบหายแล้วลูกธนูกูหายไปไหนเนี่ย อูเวรกรรมเลยครับรอบนี้อ๋อกระตุกกระตุกโอ้โหสงสัยลืมไปบ้านแน่นอนเลยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โหบอสโอ้โหอุนกาดโอ้โหยังไงเอาเอากาดหรืออุนเอ้ยแก๊สแก๊สแก๊สโอเคโอ้โหยิงไม่ได้ด้วยไม่ไม่ไม่มีธนู ชิบหายแล้วนะครับก่อนนะลองเราเดี๋ยวเราลองพยายามสู้ดูก่อนว่าเผื่อเผื่อสู้กับมันได้โอ้โหตัวโคตรใหญ่อะตัวเนี้ยนะครับไอตัวเนี้ยคือแบบโอ้โหปลาหมึกลอยได้ โอ้โหเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆโอ้โหโอ้โหตามันตามันซะ เหมือนเหมือนไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไปจ้าทำหน้าบึ้งตึงไม่ไหวไว้ครับผมมันอยู่สูงเกินไปครับโอ้ชิดนี่เนี่ยเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป มาดิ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 ยิงมาดิยิงมาดิเอ้ยโอ้โอ้โอ้นี่แน่เอาขึ้นไปโถเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองต่อบล็อกดูนะเผื่อ เผื่อฟันได้ครับผมขี้เกียจขี้เกียจกลับไปเอาธนูครับโอเค มาก่อนมาก่อนมาก่อน โอ้ชิดชิดโอ้ไม่โอ้โอ้โอ้นี่แน่โอ้โหยังมันจะตกแล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบอสเนี่ยแบบเฮ้ยอยากเข้ามาใกล้ๆเกลียดไอ้ตัวนี้มากเกลียด โอ้ไม่ กู โอเคโอเคผมกลับมาแล้วครับผมผมไปเอาเป็นอ่าไปเอา arrow มาแล้วครับโอ้โหบอสยังอยู่ที่เดิมเลยครับผมชิบหายแล้วโคตรสูงนะครับต้องต่อตัวไปโอเคบอสจ๋ารอสักก่อนนะไอเอาไอเอาเอาแกรส เป็นบอสที่สู้ยากโอ้ไอเวนเอ้ยอะไรของมึงเนี่ยมานี่ดิโถ่เอ้ยมึงมีปัญหากูมาหลายหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วนะโถ่เอ้ยโอเคนะครับโอ้โหคือแบบเป็นบอสที่สู้ยากมากครับผมเพราะว่าผมไม่ไม่ได้เล่นสายธนูครับผมเล่นเป็นสายดาบครับผมโหจะว่าเป็นบอสที่แบบ ค่อนข้างที่จะสู้ยากแบบยากสุดๆนะครับโอเคโหแล้วแบบ แล้วแบบไม้ก็จะหมดเอานะเนี่ยอ่ามีอีกไหมเนี่ยไม่มีเหลือเลยเหรอชิบหายแล้วหมดถ้าหมดนี่ชิบหายของแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พันล้านเปอร์เซ็นต์อย่าหมดไม่ไม่นะโอเคน่าจะโอ้โหไม่ถึงด้วย อีเอาไงดีวะเนี่ย อืมหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ยโอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปคัดคลิปแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ โอเคมาแล้วโอ้โห ที พี มาแม่งเลยนะครับมาไอเอาไอไอไอเอาแก๊ส มันอ่านว่าอะไรเนี่ยอาแก๊สเหรอนี่ไง หูแบบจิมจิมมดพระเจ้ายิงแทบไม่เข้าจะพอไหมเนี่ยผมเอามา ผมเอาธนูมาห้าสิบหกอันครับแต่ว่ามันดีอย่างคือมันไม่มี regen เลือดครับผมไอตัวนี้ครับโอเคเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะโอ้ shit เกือบแล้ว เกือบแล้วนี่แน่เฮ้ยแต่เอาจริงถ้า ถ้าใช้ดาบก็สู้ได้นะแต่ว่าสู้ยากครับผมคือดาบเนี่ยมันสู้ได้ตรงที่ว่าอ่าเวลามันยิงมาไงแล้วผมก็ปัดได้โหแล้วแบบฝนตกด้วยงี้ฝนตกงี้จะแบบไฟดับไหม อ่าไฟดับหรือเปล่าใน Minecraft เนี่ยไม่ไม่รู้โอ้โดนอะไรโดนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอะไรโหมันร้องร้องไห้เหรอโหตัวใหญ่แต่แบบเลือดน้อย ตัวใหญ่แล้วไงครับ ตัวใหญ่แล้วไงครับตัวใหญ่แล้วไงครับมานี่นี่แน่ นี่แน่โอ้ยแต่มันปล่อยลูกน้องมาแล้วอ๋อคือถ้าเลือดมันลดมาเรื่อยๆมันจะปล่อยมันจะปล่อยลูกน้องมาครับผมโอ้โหเดี๋ยวตัวตัวเริ่มใหญ่ละตัวมันเริ่มใหญ่ละโอเคตัวอะไรวะเนี่ย มามาตัวใหญ่แล้วไงครับตัวใหญ่แล้วไงครับโถโถเอ้ยนี่แน่ นี่แน่เอาเอาแก๊ส <laughs> มันแบบว่าอะไรวะเนี่ยโหจะแบบ โอ้พอเลือดเยอะแบบยิงแทบไม่เข้าเลยครับผม พระเจ้าเหอะโอ้ตกมาด้านล่างใช่ไหมโอเคโอ้จะแบบพอมาเลือดเยอะแบบมันยิงแทบไม่เข้าเลยแต่ก่อนนะผมว่าผมต้อง save ตึงสักนิดนึงละโอเคแล้วผมจะขอ mark เอาไว้นะครับเพื่อการตายจะได้ warp ได้ โอ้ยิงเข้าดอกละหนึ่งพระเจ้าครับผม โอ้โหด้วยแบบธนูนี่แทบไม่แทบไม่เหลือครับ ชิบชิบหาย ชิบหายของแท้แล้วเนี่ยโอ้โหคือแบบเลือดแม่ง โดนอะไรวะกูโดนอะไรโดนเลยวะเนี่ยโอ้ชิบหายโดนอะไร เอาโดนอะไรเนี่ย what the fuck what the fuck นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อยากต่อบล็อกไปสู้ว่ะอยากต่อบล็อกไปสู้ว่ะครับอ่า ผมอยากต่อบล็อกไปสู้ว่ะครับผมเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าถ้าผมต่อบล็อกอะผมจะทำได้ได้เยอะกว่าครับโอเคแต่ผมจะขอเสี่ยงดูแล้วกันนะผมอ่าขอหินหน่อยแล้วกันนี่นี่ได้ไหมโอเคได้ได้ได้เอามามาเอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมดครับ โอเคโอเค อยากอยากจะต่อบล็อกไปสู้มากกว่าครับเพราะว่าดาบเรา damage แรงกว่าธนูมากๆเลยครับผมขอขอแค่ฟันโดนผมว่าฟันโดนไม่ไม่กี่ทีนะน่าจะตายนะครับคิดว่าเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้เลือดเยอะอะไรขนาดนั้นครับไอ้บอสตัวนี้ โอเคน่าจะพอสงสารมัน อ่า โอเคโหแบบเสียงกรีดร้องของนักของเจ้าช่างน่ากลัวยิ่งนักเอาทำไม ทำไมตรงนี้ตูต่อบล็อกไม่ได้ what the fuck อีโอเค อ่าชิปอ่านี่แน่ นี่แน่โอเคโอ้เดี๋ยวต้องโอ้โหฟ้าผ่าเลยเนี่ย โอ้โหโอเคขอต่อบล็อกไปสู้ขอต่อบล็อกไปสู้ละกันนะครับอยู่ไหนโอ้ไปไปไกลมากครับผมโคตรอยากบินได้เลยครับโอเคเข้ามานี่เข้ามานี่ เข้ามานี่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  เออเดี๋ยวตีไม่โดนเหรอ นี่แน่สี่โอ้โหตีเขาสี่ damage พระเจ้า โอ้ตีเขาน้อยมากครับผมมันมี regen ด้วยด้วยเหรอเนี่ยยิงครับยิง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  ยิงโอ้นี่เอาคืนไปเอาคืนไปมาอีกได้หมดได้หมดบอกเลยมาให้หมดมาให้หมดมึงบอกกูบอกเลยอะไรเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมนี่เนี่ยโอ้ตกชิบหาย แล้วกูตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหิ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 วอ่าอาหารอาหารตูอาหารตูอาหารตูโอเคมันมี regen ด้วยแหละครับชิบหายละอ่าเอาโห regen รัวๆเลย what the fuck มึง regen ทำไมวะนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ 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 โอ้โห โอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลยครับ ชิบหายโคตรๆละ เฮ้ยเข้ามาได้นะเว้ยโอ้ยหน่อยแน่โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันมันฟ้าผ่ามันแสงสีเลเซอร์โอเค มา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 ต่อบล็อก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 นะครับผมอ่าขุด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 โอ้แล้วก็ต่อบล็อกรัวรัวรัวโอเคเข้ามาเข้ามานี่แน่โอ้เดี๋ยวจะตกจะตกจะตกไม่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 โอ้ชิบหายสู้ยากมาก หน่อยแน่มาใกล้ๆสิวะ มาใกล้ๆสิวะไอไออีอีอี โอ้คือแบบมึงไม่คิดจะมาสู้กูเนี่ยเหรอ หนึ่งหนึ่งได้เลยเพื่อนหนึ่งหนึ่งได้เลยเพื่อนนี่แน่เอ้ยจะโดนแหละโอ้โหเกือบตกเกือบตกโอเคยิงยิงไปไปต่อครับยิงไปต่อเฮ้ยธนูหมดแล้วเหรอ ชิบหายธนูหมดโอ้โห โอ้โหเราจะฆ่าได้ไหมเนี่ยชิบหายแล้วครับ ผมว่าผมว่าเราเราต้องไปเตรียมเตรียมธนูมาอย่างรวดเร็วเลยครับผมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่ได้เลยเหรออ่าไม่ไม่คิดจะให้ไม่ไม่ไม่คิดจะได้เลยเหรอ โอ้เดี๋ยวมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วนี่แน่นี่แน่โอ้โหตีแทบไม่เข้าโอ้โหแล้วตกตกอีกแล้ว ยอมตายดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวมาแป๊บนึงแล้วกันครับผมเดี๋ยวยอมตายยอมแพ้มาก่อนแล้วกันครับจะตายยังไงดีวะเนี่ย หน่อยแน่ไอ้พวกเอาแคลสถ้าฆ่าพวกนี้ ฆ่าพวกนี้ได้ไหมเนี่ยอ่า โอ้โห ฆ่าทีนี่แบบไม่เป็นมิตรเลยโอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวเลือกธนูมาแป๊บนึงแล้วกันครับ มาฮ่าฮ่าบอกเลยว่ารอบนี้นี่ธนูกูมีไม่อั้น บอกเลยว่าลูกธนูมีไม่อั้นแล้วเพื่อนไอไอไอแก๊สไอแก๊สเนี่ยแก๊สยักษ์เหรอมึงแก๊สยักษ์เหรอยิงรัวๆสอยให้ร่วงในรอบนี้ฮ่าฮ่ามึงก็สอยให้มึงร่วงเลยโถ่เอ้ยนี่แน่ นี่แน่ฟาร์มตั้งนานฟาร์มธนูตั้งนาน กูจะแบบเลือดมัน regen เร็วมากเลยครับผม คือมันมัน regen เลือดนะปัญหาคือแบบตอนแรกคิดว่าไม่มีนะความจริงมันมีครับผมนี่แน่นี่แน่ไม่เป็นไรเราเรื่อยๆได้ครับเรายิงมาเรื่อยๆครับ ยิงจนกว่ามันยิงจนกว่ามันจะตายเลยครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ หรือแบบกลัวมัน regen ก่อนอ่ะเพราะว่าธนูเราไม่ได้แรงเลยนะครับผมเพราะว่าผมอ่ายังไม่ทำตัวชาร์จนะครับแต่ว่าก็ยิงไปก่อนนี่แน่นี่แน่โอ้โหจะแบบ เลือดแทบไม่กระดิกโอ้โหยิ่งกว่าไฮดราเนี่ยเลือดมาเนี่ยผมบอกเลยครับเลือดไม่ยิ่งกว่าไฮดราครับผม โอ้ยเห็นกูแล้วเหรอมาดิมาดิมาสิมาสิมึงมาสิมึงมาสิมึงมามึงมาสิมึงมาสิมึงเอาขึ้นไปมึงเอาโอ้ชิตนี่แน่มึงเอาขึ้นไปมึงเอาขึ้นไปเป็นไงเป็นไงโทกระจอกเสียแล้วเว้ยกูนี่แบบกูรู้ ตัดสู้แล้วเลิกการสู้กับมึงหน่อยเนี่ยมานี่มานี่เหรอสู้ยากนักเหรอหน่อยเลือดเลือดเริ่มลดเลือดเริ่มหมดเลือดเข้าหลอดนี่แล้วหน่อยนี่แน่นี่แน่มาโจมตีกูอีกไหมนะครับโอเคคือลูกไฟอ่ะไอ้ลูกไฟมันนะผมได้เหมือนแรงมากครับแล้วถ้ามันโดนเองนี่แบบโอ้โหได้แบบที่แบบบานเบิกเลยครับผมเพราะว่าความจริงอ่ะเราใช้ดาบสู้ได้ครับแต่ว่ามันจะเสียเวลาครับผมโอเคผมใช้นี่ ผมใช้ธนูนี่แหละครับสู้ใช้ธนูนี่แหละสู้ใช้ธนูนี่แหละสู้นี่แน่ตายยังพร้อมจะตายยังเพื่อนพร้อมจะตายยังแก๊สแก๊สพร้อมพร้อมจะตายยังพร้อมจะตายยังพร้อมจะตายยังนี่แน่โอ๊ยชิบหายตกอย่าอย่าเพิ่ง regen เลือดไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง regen เลือดอย่าเพิ่งโอ้ shit มันหลุมเยอะจังวะ เอ๋เดินไม่ได้วางเลยกูเนี่ยโอ้โหแล้วรอบนี้ตกตกอย่างสูงเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีโอ้มัน regen เลือดแล้วชิบหาย นี่ไงโอ้โหคือแบบเยอะมากหลุมนี้แบบเยอะมากนี่ยืนนิ่งๆเลยมาเหรอเอาเหรอจะสู้เหรอจะงัดว่างั้นจะงัดโอ้ shit ขอโทษโอ้โหเล่นซะกูเจ็บเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงมึงเดี๋ยวมึงนะมึงมึงนะมึงอ๋อจะงัดจะงัดต่อจะงัดต่อว่างั้นเอาไม่งัดแล้วเหรอเอ้ยจะงัดต่อจะงัดว่างั้นยิงมาสิ จะงัดว่างั้นจะงัดว่างั้นจะงัดว่างั้นโอ้โหกูขอโทษบ้าหมดเลยเหรอเดี๋ยวนะมึงจะงัดจะงัดว่างั้นจะงัดว่างั้นมาอีกมาอีกมาอีกโอ้ shit อือหืออ่ามาต่อมาต่อมาต่อโอ้ shit ตกอีกแล้วอี มันจะตกอะไรบ่อยๆวะเนี่ยยิงขึ้นเผื่อโดน <laughs> เผื่อโดนเนี่ยผมโอเคไปไปไปเอ้ยจะงัด จะจะงัดเหรอจะงัดเหรอเรียบร้อย ฮู้แล้วของ drop กูล่ะ อ่ามันเป็น drop ตรงไหนวะเนี่ย drop แก๊สเซียมาให้ครับผมโอเคแล้วก็มีอะไร drop อีกไหมอ่าขอของเจ๋งๆนะหัวหัวผมว่าผมไม่น่าได้เลยครับไม่ หัวมันคงตกตกไปด้านล่างนะผมแต่ว่าช่างมันครับเดี๋ยวเราค่อยหามาใหม่ จะหามันยังไงวะเนี่ยหามาใหม่เนี่ย นี่ก็ตีกูจังเลยแก๊สบ้าโอ้ shit โอ้หัวหัวหน้ามึงกันแล้วมึงมาฆ่ากูต่อเลยเหรอลูกน้องมันเยอะมากลูกน้องมันเยอะมากเดี๋ยวก่อนโอ้ โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่งตีแรงชิบหายเลยครับผมกินอาหารแป๊บอ่าอาหารกูอยู่ไหนเนี่ยอีบังคับยาก ยำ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 อร่อยโอเค อ่าธนูธนูกูธนูอยู่นี่อ่าเดี๋ยวก่อนนะต่อบล็อกแป๊บต่อบล็อกแป๊บชึบแล้วก็ธนูโอเคธนูสู้กับมันครับนี่แน่อะไรอะไรฮะ นี่แน่เอาให้หมดนี่ลูกน้องเหรอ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 เอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงให้หมด อ่า อ่าชึบ ชึบ ชึบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนติดหัวหัวติดเอะโอเคขุดขุดอ่าขุดยากชิบเป่งเลยครับผมอันนี้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเพิ่งมาเพื่อนขอโอ้ธนูแป๊บโอ้เดี๋ยวมึงอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหนี่ไงนี่ไงโอ้โหมันเก่งไปไหนวะหน่อยแน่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 โอเคไอ้แก๊สไอ้แก๊สลูกนี่นี่แฮฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดฆ่าให้เอาตกอีกแล้วอุ้ยตกเลยนักหนาวะเนี่ยโอเคผมผมว่าหัวมันผมไม่ได้เลยครับคิดว่านะ คาดว่านะ อ่าหัวมันผมไม่น่าได้แล้วแต่ก่อนนะลองมาดูตรงนี้ก่อนเผื่อจะเจอหัวมัน ไม่เจอหัวมันเลยครับผม โอเคผมว่าหัวมันหัวมันผมไม่น่าได้เลยครับน่าจะตกไปที่อื่นแล้วครับผม ถือว่าเสียดายค่อนข้างเสียดายนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย ว่ากันใหม่ครับอ่าลองหาดูดีๆเผื่อจะเจอหัวมันครับผม ไม่เจอเลยฮะ โอเคผมว่าหัวมันผมไม่น่าได้เลยครับ คิดว่านะโอ้โห เสียดายหัวมาเลยอ่ะเอ้ยโหของมากมาย นะครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรหัวไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ว่ายังยังเสียดายแน่ๆเดี๋ยวก่อนนะเผื่อจะเจอกับหัวของมันเฮ้ยชิบหายโอ้โหโลภมากลาภหายนะจ๊ะหนูหนูเออ เรียบร้อยเลย อีกลับมาโลกเดิมเลยเอะกับโอ้นี่แน่เอ้ยโอเคอีเวนต์เดี๋ยวมีอีเวนต์เดี๋ยวเขียนอีเวนต์แป๊บหน่อยแน่หน่อย raptor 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 เนี่ย raptor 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 เหรอไปไปแรปบินาวไหมนั่นมันแรปเปอร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตบให้หมดตบให้หมดนี่แน่นี่แน่นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะอีเวนต์อีเวนต์แม่งโหดมากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีเวนต์แม่งโหดมากอีเวนต์แม่งโหดมากนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อะไรวะมีปัญหาเดี๋ยวจะจะบล็อกวินบล็อกไปไหนจะ moonwalk ไปไหนโดดตบนี่แน่โดดตบเรียบร้อยโอ้โห raptor ช่างกระจอกเหลือเกินครับกินอาหารแป๊บฝนนี่แบบตก ฝนนี่ตกพรำพราเลยครับผม โอเคไม่ว่าเดี๋ยวเราอ่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมนี่อัดอัดมายาวนานยังอาจจะไม่อัดมายังไม่ยาวนานเลยนะเนี่ยเอ๋ทำไมรอเดี๋ยววะเนี่ย อ่าเพราะว่าเดี๋ยวยังไง เพราะว่ายังไงผมผมต้องทำชุดใหม่ครับผมชุดนี้มันไม่น่า work นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับอ่ะ raptor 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 โถนี่แน่ตบตบเดี๋ยวก่อนนะเอองั้นแต่ผมลองไปดูที่ ที่อ่าที่ที่อะไรนะที่ที่ biome snow ก่อนแล้วกันนะผมเผื่อเผื่อเราจะยังเข้าไม่ได้ผมจะได้หาทางแก้ไว้เลยครับโอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมา back ในคลิปไม่เอา <laughs> อ่า snow โอเคผมเข้ามันใน snow ไอ้ snow แล้วเนี่ยผมเอ้า ยังเข้าไม่ได้ครับโอเคแสดงว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคอ่าต้องทำอะไรล่ะปัญหาปัญหาคือคุณต้องทำอะไรครับผมอืม คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวก่อนนะขอขอดูแป๊บนะครับผมแต่ว่าโอ้เดี๋ยวติดปัญหาอีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะผมโอเคถือว่า snow เรายังเข้าไม่ได้ครับเอาเดี๋ยวนะทำไมอยู่ดี snow ปั๊บปั๊บไปนี่หายเออ snow นี่คุณยังมาเข้าไม่ได้เลยครับ อาจจะต้องใช้ของ drop จากบอสบอสบอสแก๊สหรือเปล่าวะไม่รู้อะครับมัน drop อะไรนี่คุณยังไม่รู้เลยครับผม เอ๊งงงวยงงงวยมากควยควยงงเอาด่าตัวเองอีกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราขอวิ่งกลับวิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับลำบากไปเนี่ยเอ๊ะทำอะไรดีๆทำอะไรรอเดี๋ยวเนี่ยหน่อยแน่วิ่งวิ่งวิ่งเออไปเก็บของที่บ้านดีกว่าอู้เสียเวลาจริงครับผมมาทำไมโอเค อ่ากลับไปกลับไปเก็บของดีกว่าครับ บ้าวกลับบ้านของเราเอ้ย raptor มานี่แน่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 โอเค raptor เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นเอ้ยโดดโดดไปไหนโดดไปไหนหน่อยแน่โดดโดดโดดจะสูงเลยโถ่เอ้ยเกินหน้าเกินตาเหลือเกินเอ๋ โอเคเก็บของเดี๋ยวครับผมธนูนี่เก็บไว้ครับเผื่อ อ่าเอาไว้ใช้กับตัว โอเคอ่าของไม่ค่อยได้เนี่ยนะครับคือไม่ได้เก็บของ drop มันมาไม่รู้ว่าจะมีของจะเป็นหรือเปล่านะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้เราขอจบไปก่อนแล้วกันนะผมอาจจะไม่ยาวนานยี่สิบนาทีอะไรครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปหน้าเราจะลองไปที่อ่า snow อีกรอบนึงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีการเข้ามานะครับโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Caroline, Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.